ค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่องมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมอันนี้ก็จะง่ายกว่า ครั้ง อื่นๆง่ายกว่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าครูว่าง่ายมันเป็นการบวกเลขเฉยๆแล้วถ้าเรารู้สมบัติของมันแล้วก็คือไม่มีอะไรที่ยากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มันรวมกันได้เท่าไหร่ซึ่งเด็กๆหลายๆคนรู้แล้วแหละว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมันรวมกันได้180หรือที่เราเรียกกันว่า2มุมฉากถูกไหมคะเพราะมุมฉากมัน90 90บวก90ก็จะได้180อ่ะคราวนี้ เด็กๆดูถ้าเกิดสมมุติว่า รูปสามเหลี่ยมของเราอะค่ะ เวลาที่โจทย์เขาให้มาทั้ง3มุมมันจะต้องรวมกันได้180ก็คือ ถ้า สมมติคุณครูมีตรงนี้นะคะเป็นมุม50ตรงนี้เป็นมุม50องศา ตรงนี้เป็นมุม60สมมติอันนี้เป็น70แล้วถ้าเราอยากได้มุม A อย่างอันนี้ค่ะ มุม C A B มีขนาดเท่าไหร่ มุม CAB มีขนาดเท่าไหร่ถ้าเด็กๆรู้ว่าทั้ง3มุมมันรวมกันแล้วต้องได้เท่าไหร่คะ180ถูกไหมคะเราก็ จัดการเลยทำยังไงได้บ้างก็คือ เรารู้ว่า70บวกกับ50มันได้เท่าไหร่แล้วลูกเนี่ยที่โจทย์ที่คุณครูกำหนดให้ ได้เป็น120ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วมุม A ของเราเหลืออีกเท่าไหร่ล่ะเพราะเรารู้ว่าถ้าเราเอาเนี่ยทั้ง3มุมรวมกันจะต้องได้180แสดงว่าตอนนี้2มุมรวมกันได้120แล้วถ้าเราอยากได้มุม A มันก็ต้องเอา180ลบออกจากเท่าไหร่ลูกลบออก120ถูกไหมคะเราก็จะได้แล้วว่ามุม A ของเรา C A B เนี่ยก็จะเหลือกี่องศาลูก60องศาถูกไหมคะ เดี๋ยวคุณครูเติม เราก็จะได้ 60 องศาเห็นไหมก็คือเวลาทำอะลูกเราก็จับตัวเลขมารวมกันแล้วขาดอีกเท่าไหร่แล้วก็เอาไปลบออกจาก180หรือบางทีเด็กๆก็คิดในใจได้เลยถูกไหมว่า2อันนี้มันรวมกันได้120และขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก60เงี้ยบางคนก็จะคิดได้เลยถูกไหมคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกัน ตัวอย่างข้อนี้ถ้าคุณครูบอกว่า มุมนี้ของเรา มีขนาด120องศา มุม P มีขนาด25องศา ครูอยากทราบว่ามุม M ก็คือ P M R มีขนาดเท่าไหร่ ตอนนี้ จากโจทย์ เด็กๆรู้แล้วว่าสิ่งที่โจทย์ให้ที่คุณครูกำหนดให้ตอนนี้เรามีกี่องศาแล้วลูก120บวกกับ25ก็จะได้145องศาแล้วถูกไหมคะ แล้ว มันขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้180เราก็เอาอะไรลูก180ลบกับ145ใช่ไหมPMR ของเราก็คือ180ลบกับ145มันก็จะเท่ากับ เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ35ถูกไหมคะ มันก็จะเหลือ35องศา เราก็จะได้แล้วว่ามุม M ของเรามีขนาด35องศาเห็นไหมคะ เราใช้หลักการบวกเลขเฉยๆแล้วก็ทำให้มันรวมกันให้ได้180นั่นเองต่อไป ข้อนี้ สามเหลี่ยม DTG ของเราถ้าคุณครูมีมุมนี้มีขนาด53องศา แล้วคุณครูก็มี มุมนี้ค่ะ มีขนาด67องศา คุณครูต้องการทราบขนาดของเนี่ยมุม G เราก็ทำยังไง ขนาดของมุมโจทย์อะถามได้หลายแบบนะลูก จงหาว่ามุม G มีขนาดกี่องศา หรือว่ามุม G มีขนาดเท่าใดก็ได้แล้วแต่เลยอันนี้เราจะมาหากันว่ามุม T G D มีขนาด เท่าใด หรือบางทีอะลูกเขาใช้สัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ลูก G ใส่หมวก ถ้า G ใส่หมวกแบบนี้ก็หมายถึงมุม G เขียนสั้นๆนะลูกแทนคำพูดเลยว่าอันนี้คือมุม G แต่ถ้าเราเขียนให้เต็มยศเราก็จะบอกแขนของมันด้วยก็คือ T G D หรือ D G T ก็ได้ ตอนนี้สิ่งที่โจทย์ให้มารวมกันได้กี่องศาแล้ว ตอนนี้เรามี 53 บวกกับ 67 ถูกไหมคะ เราก็จะได้เท่าไหร่ลูก 120 องศา ถูกไหมคะ แสดงว่าที่เหลือเหลือกี่องศาเนี่ย มันรวมกันต้องได้ 180 ถูกไหมคะ เนี่ย 3 มุมรวมกันจะต้องได้ 180 ตอนนี้ 2 มุมได้ 120 และแสดงว่ามุม TGD ของเรา ก็จะเท่ากับ 180 ลบออก 120 ก็จะได้ออกมาเป็น 60 องศา เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้คำตอบออกมา ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้เด็กๆก็บวกลบเลขตามปกติได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติมีสัญลักษณ์แบบข้อนี้ลูก สัญลักษณ์แบบนี้บอกให้เรารู้ว่า สามเหลี่ยม D E F เป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วสามเหลี่ยมด้านเท่ามีสมบัติว่าอย่างไร ถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า มุมทุกมุมมีขนาดเท่ากันลูก อันนี้เป็นความรู้เลยนะ มุมทุกมุม มีขนาดเท่ากัน ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า มุมทุกมุมจะมีขนาดเท่ากัน แสดงว่าแต่ละมุมของรูปนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ แสดงว่า เราก็ต้องเอา 180 หารด้วย 3 เพราะมันถูกแบ่งออกเท่าๆกันถูกไหมลูก ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ 60 องศา แสดงว่าเราสามารถบอกได้เลยลูกว่ามุม D E F เท่ากับ 60 องศา มุม E F D E F แล้วก็ D อะลูก ก็เท่ากับเท่าไหร่เหมือนกัน 60 องศาเหมือนกัน แล้วก็มุมสุดท้ายเมื่อกี้เราได้มุมนี้แล้ว มุมนี้แล้ว ถูกไหมลูก ก็จะเหลืออะไรคะ F D E ก็จะเท่ากับ 60 องศาเหมือนกัน เห็นไหม ถ้าเรารู้สมบัติของมันเนี่ย เราก็จะหาได้ง่ายเลย รู้อัตโนมัติเลยว่ามุมทุกมุมมันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันแสดงว่าเราก็ต้องหารออกค่ะ มันมี 3 มุมเราก็หาร 3 เราก็จะรู้เลยว่าทุกมุมมีขนาด 60 องศานะคะ อันนี้เป็นความรู้สำหรับถ้าเราเจอสัญลักษณ์แบบนี้ คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมทุกมุมเท่ากันก็คือ 60 องศา ต่อไปถ้าเราเจอขีด 2 ขีดแบบนี้เนี่ยตามรูป สามเหลี่ยม ASM ของเราเป็นสามเหลี่ยมอะไรลูก ลืมยังเรียนตั้งแต่แรกๆเลย สามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน มุมที่ฐานมีขนาดเท่ากันค่ะ ถ้าคุณครูบอกว่า มุม S ของคุณครู มีขนาด 40 องศา แสดงว่ามุม A และมุม M จะต้องเป็นยังไงกันคะ มุม A และมุม M เป็นมุมที่ฐานถูกไหม มีขนาดเท่ากัน ถ้ามีขนาดเท่ากัน มันไปแล้ว 40 ถูกไหมคะ ตอนนี้เรารู้ว่า 3 มุมรวมกันได้ 180 อ่ะ ตอนนี้เรา มีอยู่ 40 มันขาดอีกเท่าไหร่ลูก 140 องศาถูกไหมคะ แล้วไอ้สองมุมเนี้ยมันมีขนาดเท่ากัน เราก็ ถ้าขนาดเท่ากัน ก็ต้องหารอะไร หาร 2 ก็จะได้ 70 องศา เราก็จะรู้แล้วว่ามุม A ครูขอเขียนสั้นๆนะลูก มุม A ก็จะเท่ากับ 70 องศา แล้วมุม M ก็ได้เท่าไหร่ด้วยเหมือนกัน 70 องศาเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นความรู้นะคะ เบื้องต้นว่าถ้าเราเจอสามเหลี่ยม แบบนี้ สามเหลี่ยมหน้าจัว ก็คือมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน ต่อไป ถ้าเราเจอแบบนี้บ้าง สัญลักษณ์แบบนี้ มุม N ของเรา เนี่ย จากโจทย์เนี่ย มุม N มีขนาดกี่องศาลูก สัญลักษณ์แบบนี้คือ 90 องศา หรือเราเรียกมันว่า สามเหลี่ยม มุมฉาก ถูกไหมคะ ถ้าคุณครูกำหนดว่าอันนี้ของคุณครูมีขนาด 55 องศา ถ้าต้องการให้หา ว่า Y O N เท่ากับเท่าไหร่ หาได้ไหมลูก เรารู้และสิ่งที่สำคัญ เด็กๆจะต้องรู้สัญลักษณ์ด้วยว่าเจอสัญลักษณ์เนี่ยของมุม N สัญลักษณ์แบบนี้คือสัญลักษณ์อะไร มีขนาดกี่องศา คือตอนนี้สิ่งที่เรารู้คือมี 90 กับ 55 อ่ะ 90 บวก 55 ก็จะเท่ากับ 145 องศา ขาดอีกเท่าไหร่อะลูกมันถึงจะได้ 180 เราก็เอา 180 ลบออกกับ 145 มันก็จะเหลือ 35 องศาถูกไหมคะ แสดงว่า มุม O ของเรามีขนาด 35 องศานั่นเอง เด็กๆก็เอามาตอบลูก Y O N เท่ากับ 35 องศา แบบนี้เลยเราก็จะได้ออกมาแล้วลูก ต่อไป ถ้าเราเจอรูปที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น หมายความว่าไง หมายความว่า สมมุติ เดี๋ยวเราจะเจอในแบบฝึกหัดนะลูกครูเลยต้องพยายามยกตัวอย่างให้หนูก่อน ถ้าสมมุติว่า คุณครูเนี่ย มีมุมนี้ มุมนี้ ถ้าคุณครูนะคะ คุณครูมี มุมนี้ 35 องศา ขอโทษลูก อันนี้ของเรา เป็น 55 องศา เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็มีมุมนี้อีก มุมนี้นะคะ เป็นสมมติ 75 เลย สิ่งที่ โจทย์อยากได้ โจทย์อยากรู้ว่า U J K เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ คุณครูอยากรู้ว่า B U K เท่ากับเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ ให้หนูหา U J นี่ U J K ได้เท่าไหร่ แล้วก็ B U BUK เท่าไหร่ คราวนี้ให้เด็กๆดู อันนี้คือมุมตรงถูกไหมคะ มุมตรงมีขนาดเท่าไหร่ 180 องศาเหมือนกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้มุม U ของเราอะลูกเห็นไหม มันเป็นมุมตรงนี้ เนี่ย แล้วก็เส้นนี้สีม่วงๆของครู แสดงว่า2มุมนี้มันจะต้องรวมกันได้ 180 ถูกไหมคะ ถ้าเราจะหามุม U มุม U ของเราก็คือ B U K ก็จะเท่ากับ 180 ลบออกจาก 55 องศา คุณครูเขียนแบบนี้เลยนะ ก็จะเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ 125 องศา ถูกไหมคะ 2 มุมนี้จะต้องรวมกันได้ 180 ลูก ต่อไป U J K เท่ากับเท่าไหร่ มุม J ลูก เวลาที่เราดูมุม J เราก็จะดูสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมรูปนี้ รูปที่ครูระบายสีเนี่ย เราก็จะดูสามเหลี่ยมรูปนี้ของเราลูก สามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะต้องมีมุมภายในเป็นเท่าไหร่ 180 ตอนนี้เรามี 55 กับ 75 รวมกันเป็นเท่าไหร่แล้วคะ สองมุมนี้รวมกันได้ 130 องศาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมลูก 55 กับ 75 รวมกันได้ 130 เพราะฉะนั้นมุม J ของเราก็เป็น 180 ลบกับ 130 ก็จะเท่ากับ 50 องศา เราก็จะได้ออกมาแล้วว่า J เป็น 150 องศา วันนี้ค่อนข้างนานนะคะ ต่อไปลูกข้อ 6 คุณครูช่วยทำพาทำนะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดเลย ข้อนี้ให้เด็กๆเปิดไปหน้า 15 หน้า 15 ข้อ 6 ลูก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำ สิ่งที่โจทย์บอกมาว่าสามเหลี่ยมของเรา ABC เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าด้าน มีขนาดเท่ากันและมุมก็จะมีขนาดเป็นยังไงด้วย เท่ากันหมด เพราะฉะนั้นเราจะรู้อัตโนมัติเลยลูกว่ามุม A ของเรามีขนาด 60 องศา เวลาดูให้ดูรูปใหญ่ เดี๋ยวคุณครูใช้เป็นเส้นสีม่วง เห็นไหมลูก เวลาที่เราจะดู เราดูรูปใหญ่ของเราก่อน นี่ เส้นสีม่วง ดูเส้นสีม่วงก่อนนะ เราจะได้ออกมา ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น 60 องศาเหมือนกัน แล้วเราก็จะรู้ว่า ไอ้สองมุมนี้ลูกมันคือมุม ที่มันต้องรวมกันแล้วได้ 60 เพราะมันคือมุม C ถูกไหมคะ เด็กๆดูนะตรงนี้เดิมของมันเห็นไหมคะ เป็นมุมที่มันมีคนละเส้นแบบนี้ คุณครูใช้แบบนี้ก็ได้ มันจะต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 60 เพราะฉะนั้นมันไปแล้ว 25 ตรงนี้เห็นไหมลูก เนี่ยตรงเนี้ย มันไปแล้ว 25 แสดงว่ามันเหลือเท่าไหร่มันถึงจะได้ 60 ลูก มันก็จะเหลืออีกคุณครูขอเขียนตรงนี้นะคะ ก็จะเหลืออีก 35 องศาถูกไหม อันนี้เด็กๆต้องช่วยกันคิดในใจนะ <laughs> เหลือ 35 องศา เสร็จแล้ว เราก็จะหาต่อลูก เราเห็นรูปนี้ไหม นี่ มันมีสามเหลี่ยมเข้ามาซ้อนอีก ไอ้รูปสีส้มๆตรงนี้นะ ตอนนี้มองรูปนี้แล้วนะคะลูก มีสัญลักษณ์แบบนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถูกป่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเมื่อกี้คุณครูบอกว่ามุมที่ฐานเป็นยังไงกัน มีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้ได้35แสดงว่าตรงนี้ก็ได้เท่าไหร่ด้วย35องศาด้วยถูกไหม พอได้35เราก็จะหามุมที่เหลือได้หมด ดูสามเหลี่ยมหน้าจั่วสีส้มเราก่อน35บวก35เป็นเท่าไหร่ลูก70สามเหลี่ยมจะต้องรวมกันได้180ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่110เห็นไหมคะ แล้วมุมที่มันอยู่ติดกันเราก็จะรู้อัตโนมัติอีกว่ามันจะได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะได้เป็น70แล้ววิธีการเราก็ต้องเช็คด้วยนะสามเหลี่ยมในแต่ละรูปเนี่ยที่เราหาที่มันเป็นรูปย่อยๆลูกมันรวมกันแล้วมันได้180หรือมันเกินถ้ามันเกินแสดงว่า เราต้องมีการผิดพลาดเกิดขึ้นถูกไหมคะต่อไปลูก เราจะหามุมตรงนี้ เราก็ รู้ว่าไอ้3มุมเนี้ย รวมกันจะต้องได้180เพราะมันเป็นมุมตรงเห็นไหม มุมนี้มุมนี้และมุมนี้3มุมเนี้ยรวมกันจะต้องได้180เพราะมันคือมุมตรงนี่ มุมตรงมันจะแยกออกเป็นกี่มุมก็ได้ลูกเนี่ยมันรวมกันแล้วมันก็เป็นมุมตรงมุมตรงมีขนาดรวมกันได้180องศา เพราะฉะนั้นมันไปแล้ว50ไปแล้ว35มันไปแล้วตอนนี้ไปมันไปแล้วเท่าไหร่ลูกไปแล้ว85องศามันก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือ95องศาถูกไหมลูก เราก็จะได้ออกมาเสร็จแล้ว แล้วเราก็เอาไปเขียนต่อ หน้าที่ของเราเวลาที่เจอโจทย์ที่มันซับซ้อนแบบนี้เด็กๆจะต้องใช้ความรู้หลายเรื่องมาก อันดับแรกมุมตรง แล้วก็อะไรลูก มุมภายในถูกไหมคะข้อนี้สามารถสรุปได้เลยเนี่ยมุมภายใน ของรูปสามเหลี่ยมจะต้องได้180องศา อะไรอีกสามเหลี่ยมด้านเท่า ทุกมุมมีขนาดเท่าไหร่ลูก ทุกมุมมีขนาด60เห็นไหมคะแล้วก็อะไรอีกลูก สามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐานเป็นยังไงคะ มุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน คราวนี้เด็กๆเขียนตอบได้แล้ว A B C มุม A B C มีขนาด60องศา เด็กๆก็เขียนวิธีคิดแล้วก็สรุปไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะลูกแล้วก็ ตอบคำตอบลงไปเลยต่อไป B C B D C ลูก B D C ก็คือมุม D ก็คือ95ไม่ต้องใส่จุดข้างบนนะลูกไม่ต้องใส่องศาข้างบนเขาใช้ภาษาไทยไปแล้วA E D A E D ได้แล้วก็คือ 70 ต่อไป DEC D E แล้ว C อยู่ไหน อยู่นี่D E C ก็คือมุมนี้ 110 องศา ต่อไป DCE มุม D ไป C ลูก แล้วก็มา E ก็คือมุมนี้นั่นเอง 35 องศา แล้วก็ EDC เราต้องหาแขนของมันก่อนนะ E ไป D แล้วก็มา C ลูก ก็จะได้ 35 องศา เช่นเดียวกัน เราก็เอาไปเขียนตอบให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนวิธีคิดนะคะ การบ้านของเราในวันนี้ลูก ก็คือแบบฝึกหัดที่ 6.6 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ลูก มันจะอยู่หน้า 14 นะคะ ข้อ 6 ครูเฉลยแล้ว เด็กๆก็จดวิธีคิดแล้วก็เขียนคำตอบลงไปให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ค่อนข้างยาว ก็ให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ ลูกเรื่องนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการมองภาพเลยค่ะ คณิตเราก็ต้องใช้หลายๆเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยก็ทักมาหาคุณครูส่วนตัวได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ